คุณหมอครับทำไมเตียงข้างๆได้ยามุ่งเป้า แล้วผมได้แค่ยาเคมีบำบัด เป็นเพราะผมเป็นคนไข้บัตรทองหรือว่าไม่มีเงินจะจ่ายค่ายาใช่ไหม การที่คนไข้คนหนึ่งๆเนี่ยจะได้รับยามุ่งเป้า หรือว่ายาเคมีบำบัดเนี่ยมันมีปัจจัยหลักๆสองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ แล้วการที่สองก็คือสิทธิการรักษาพยาบาลนะครับ ด่านแรกก็คือการตรวจเป้าของมะเร็งนะครับเมื่อคุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วว่าผู้ป่วยเนี่ยมีข้อบ่งชี้ในการที่ให้ยามุ่งเป้าเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจก่อนนะครับว่ามีเป้าหมายอะไรที่จะให้การรักษาหรือเปล่า ในอดีตเนี่ยยาเคมีบำบัดเนี่ยเป็นการรักษาหลักในผู้ป่วยมะเร็งนะครับที่จะทำให้เซลล์ทั้งเซลล์มะเร็งและก็เซลล์ปกติได้รับลูกหลงหรือว่ามีผลข้างเคียงตามไปด้วย แต่ก็ยังถือว่าเป็นการรักษาที่เป็นอาวุธหลักในการรักษามะเร็งหลายๆชนิดนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นมาตรฐานในมะเร็งหลายๆตำแหน่งสำหรับยามุ่งเป้าเนี่ยก็จะเป็นยาชนิดใหม่นะครับ ซึ่งเปรียบตัวเป้าหมายหรือว่าตัวยีนที่ผิดปกติเหมือนกับแม่กุญแจนะครับ แต่ว่าตัวยาเนี่ยก็เหมือนกับลูกกุญแจ ประเด็นก็คือว่าจะต้องมีการตรวจครับว่าเป้าน่ะมันมีหรือเปล่า ก็คือมีแม่กุญแจ อันที่สองเรามียานะครับ หรือมีลูกกุญแจที่จะไปไขปลดล็อกนะครับ แม่กุญแจไหมที่จะทำให้ก้อนมะเร็งเนี่ยยุบลง เวลาที่เราจะตรวจว่ามะเร็งชนิดนั้นๆเนี่ยมีเป้าหมายหรือเปล่า ก็จะต้องมีการเอาเลือดไปตรวจนะครับ หรือเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ วิธีการตรวจก็มีหลายรูปแบบนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไป มีตั้งแต่ราคาไม่แพงนะครับ ไม่กี่พัน จนกระทั่งราคาหลายหมื่นนะครับ เช่นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Next Generation Sequencing หรือว่า เอ็น จี เอส ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะต้องเป็นตัวบอกนะครับว่าถ้ามะเร็งชนิดนั้นๆเนี่ยมีเป้าหมายหรือว่ามียีนที่ผิดปกติ ก็สามารถที่จะใช้ยามุ่งเป้าได้ตามข้อบ่งชี้ของมะเร็งชนิดนั้นๆ แล้วก็ระยะหนึ่งๆด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่ายามุ่งเป้าจะใช้ได้ในทุกระยะของทุกโรคมะเร็งนะครับ ด่านที่สองก็คือเมื่อเราตรวจพบละว่ามียีนมุ่งเป้า หรือมียีนที่ผิดปกติก็จะต้องมาดูเรื่องค่าใช้จ่าย หรือว่าสิทธิ์เบิกจ่ายนะครับ คำถามที่มักจะค้างคาใจก็คือแล้วตกลงมันเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือมันเรื่องสิทธิ์กันแน่ก็ต้องบอกว่ายามุ่งเป้าเนี่ยเกือบทุกชนิดปัจจุบันมีราคาสูงมากๆนะครับ นี่คือข้อเท็จจริง ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราตรวจพบเป้าหมายแล้ว หมอก็จะพิจารณาต่อนะครับว่ายามุ่งเป้าตัวนั้นน่ะอยู่ในบัญชียาหลักหรือเปล่า อนุญาตให้เบิกได้ในผู้ป่วยบางสิทธิ์ไหม เช่นบัตรทองเบิกได้ไหม ประกันสังคมเบิกได้ไหม ข้าราชการเบิกได้ไหม ซึ่งแต่ละสิทธิ์เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในการเบิกยาแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งจะต้องมีการดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็ในบางกรณีก็จะต้องส่งข้อมูลประวัติการตรวจยีน แล้วก็ประวัติผู้ป่วยไปให้กับคณะกรรมการที่ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ ว่า อนุมัติที่จะให้ใช้ยามุ่งเป้าตัวนั้นหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะสามารถเบิกได้ก็แปลว่าผู้ป่วยจะต้องจ่ายรักษาพยาบาลเองนะครับ ซึ่งยามุ่งเป้าก็มีหลากหลายราคา ตั้งแต่ราคาไม่กี่ตังค์นะครับจนกระทั่งราคาแพงหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนต่อเดือนก็มีนะครับ สิ่งที่จะต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่าสิทธิการรักษาแต่ละแบบเนี่ยก็จะครอบคลุมยาที่จำเป็น แต่ละมาตรฐานเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ยาตัวที่แพงมากๆบางตัวก็อาจจะยังไม่ได้ถูกบรรจุ หรือว่าไม่ได้สามารถที่จะทำให้เบิกได้ ซึ่งก็เป็นข้อจำกัดของระบบสาธารณสุขนะครับ ไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศไทยในต่างประเทศก็เป็นทำนองเดียวกัน ดังนั้นถ้าคนไข้สองคนเนี่ยตรวจพบเป้าหมาย แล้วก็มีข้อบ่งชี้ในการให้ยาเหมือนกัน ก็ต้องไปดูที่สิทธิการรักษาครับว่าสิทธินั้นนะครอบคลุมหรือเปล่า ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้มีการครอบคลุมสิทธิการรักษาก็บางคนก็ทำประกันสุขภาพไว้แล้ว ก็ต้องไปดูเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพด้วยนะครับว่าการใช้ยามุ่งเป้าเนี่ยเกณฑ์ที่สามารถที่จะเบิกได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับเวลาที่หมอจะเลือกว่าจะใช้ยาเคมีบำบัดหรือว่ายามุ่งเป้าเริ่มต้นต้องดูที่ข้อบ่งชี้ก่อนนะครับ อันที่สองถ้ามีข้อบ่งชี้และมียาที่เป็นเป้าหมายก็จะต้องมีการตรวจยีนแล้วก็ตรวจเลือด เพื่อที่จะดูว่ามีเป้าจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วสุดท้ายค่อยมาดูเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็จะต้องมีการพูดคุยนะครับระหว่างผู้ป่วยกับคุณหมอที่ดูแลก็คือคุณหมออายุรศาสตร์ ถ้าจะใช้ยานี้เนี่ยจะต้องใช้นานแค่ไหน มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน มีผลข้างเคียงเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการรักษาด้วยการให้ยามุ่งเป้า หรือยาเคมีบำบัดก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาซึ่งเป็นเจ้าของไข้ได้นะครับ หมอมีคลิปให้ความรู้เรื่องยามุ่งเป้านะครับ แล้วก็มียาตัวใหม่เช่นยาภูมิคุ้มกันบำบัดด้วย เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ในโพสต์นะครับ สามารถที่จะไปหาชมหรือว่าทบทวนได้สำหรับผู้ที่ต้องการจะมาหาอาจารย์ชวลิตเพื่อปรึกษาเรื่องการฉายรังสี ก็สามารถที่มาหาได้ที่สาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการไปโรงพยาบาลเอกชนก็จะเป็นโรงพยาบาลเมดพาร์คและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook TikTok แล้วก็ YouTube สวัสดีครับ